ชัดเจนค่ะ
โอเคนะคะ นะคะ สวัสดีค่ะนะคะ เข้ามาสู่ part แรกเราเลยนะคะสำหรับพวกเรานะคะ ความรู้นะคะ คู่คุณประโยชน์นะคะจาก ในเรื่องของ Product นะคะ knowledge นะคะ หรือความรู้ของสินค้านั่นเองนะคะ แนะนำตัวกันก่อนนะคะ ชื่อพี่กีนะคะนงรักรุ่งเรืองพลางกูลค่ะนะคะ แล้วก็จบนะคะ วิทยาศาสตร์บัณฑิตนะคะ ทางจุลชีววิทยาทางอาหารนะคะ จากพระจอมเกล้าธนบุรีนะคะ แล้วก็ธุรกิจอาหารจากมหาลัยนะคะ สุโขทัยธรรมาธิราชนะคะ แล้วก็ปริญญาโทนะคะ นวัตกรรมนะคะ และ supply chain ของพระจอมเกล้าธนบุรีเช่นกันนะคะนะคะเป็นเรื่องที่เราจะต้องทำโดยเป็นธรรมเนียมอยู่แล้วนะคะ คือขอขอบคุณผู้เปิดโอกาสทางธุรกิจค่ะ พี่เพนนะคะ โค้ชเตี่ยงนะคะ โค้ชจา น้องต้า น้องพลอยด้วยนะคะกด 888 ให้กับโค้ช ทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็โค้ชที่น่ารักทุกท่านนะคะ ในวิกเตอร์ของพวกเราด้วยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราต้องมารู้ก่อนว่านะคะ โปรตีนนะคะ ที่เราจะพูดถึงในวันนี้เนี่ยเป็นโปรตีนอะไรนะคะ วันนี้เราเรียกว่าโปรตีนเวจจี้หรือโปรตีนพืชสายสุขภาพนั่นเองนะคะ ตัว multi plant protein เนี่ยเราต้องมีวิธีการเลือกด้วยค่ะเพื่อนๆนะคะ ว่าเราจะเลือกยังไงนะคะ ให้ได้คุณประโยชน์สูงสุดนะคะ ทั้งนี้เนี่ยเราต้องมาดูก่อนว่าแล้วชนิดของโปรตีนเนี่ยที่เรารู้จักกันนะคะ มีชนิดไหนบ้างนะคะ โดยโปรตีนโดยหลักๆ แล้วเนี่ยเราก็จะมีโปรตีนอยู่ทั้งหมดเนี่ย7ชนิดนะคะ เพื่อนๆต้องตั้งใจเรียนนะคะ เพราะเดี๋ยวท้ายรายการท้ายในการ present วันนี้นะคะ ท้ายในการสอนวันนี้เนี่ยเราจะมีคำถามให้1คำถามนะคะ แล้วก็แจกรางวัลให้เพื่อนๆด้วยนะคะ ใครชอบกด 888 มาเลยนะคะ ก็นะคะ โปรตีนนะคะ ชนิดแรกนะคะที่เป็นโปรตีนสำหรับเป็นตัวที่เร่งปฏิกิริยาค่ะ จะทำหน้าที่ในการเร่งปฏิกิริยาในเซลล์ร่างกายนะ แล้วก็ เช่นนะคะ ก็จะเป็นเอนไซม์เช่นเอนไซม์อะไมเลสนะคะ ที่อยู่ในน้ำลาย อันนี้ก็คือจะเป็นมีโปรตีนเป็นส่วนประกอบด้วยนะคะ ส่วนที่2เนี่ยเขาเรียกว่าโปรตีนโครงสร้างค่ะเพื่อนๆนะคะ โปรตีนนี้นะคะจะทำหน้าที่ในการสร้างความแข็งแรงค่ะ แล้วก็ช่วยคงรูปร่างของโครงสร้างต่างๆของร่างกายได้นะคะ เช่นนะคะคอลลาเจนค่ะนะคะ ซึ่งพบมากเลยนะคะ ในส่วนของกระดูกนะคะ เอ็น แล้วก็เนื้อเยื่อที่เป็นเนื้อเยื่อเกี่ยวพันนะคะ หรือเคราตินนะคะที่มีอยู่ในผมนะคะ ในขนในเล็บในผิวที่ผิวหนังเรานะคะ อันนี้คือในส่วนของโปรตีนโครงสร้างนะคะ โปรตีนชนิดที่3นะคะ เราเรียกว่าโปรตีนขนส่งค่ะนะคะ โปรตีนนี้จะทำหน้าที่ขนส่งสารอาหารต่างๆนะคะ ไปสู่ส่วนต่างๆของร่างกายนะคะ อาทิเช่นนะคะ เรามักจะไปตรวจร่างกายเรานะคะ มีการเจาะเลือดนะคะ ในเลือดเราเนี่ยจะมีสารตัวหนึ่งนะคะ ที่มีโปรตีนเป็นส่วนประกอบ เรียกว่าฮีโมโกลบินค่ะ นะคะในส่วนของฮีโมโกลบินเนี่ยในเซลล์เม็ดเลือดแดงเนี่ยจะพาค่ะเพื่อนๆจะพาออกซิเจนนะคะไปสู่เนื้อเยื่อต่างๆนะคะอันนี้คือมีส่วนประกอบของโปรตีนเป็นหลักเลยนะคะหรือนะคะในทรานสเฟอรินนะคะเขาจะทำหน้าที่ในการนำธาตุเหล็กค่ะนะคะจากน้ำเลือดนะคะเข้าไปสู่ในบริเวณที่มีการใช้งานต่างๆอยู่เป็นประจำนะคะเช่นไปสะสมที่ม้ามที่ตับแล้วก็ที่กระดูกด้วยนะคะส่วนที่4ค่ะโปรตีนเนี่ยเรียกว่าโปรตีนสะสมค่ะเขาจะทำหน้าที่สะสมธาตุต่างๆนะคะในส่วนของตรงนี้เนี่ยเช่นพวกเฟอริทีนนะคะซึ่งจะสะสมทั้งธาตุเหล็กในตับนะคะในม้ามแล้วก็ในไขกระดูกด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะในโปรตีนจึงเป็นส่วนประกอบหลักเลยนะคะในการที่เขาจะมีหน้าที่ต่างๆกันไปนะคะส่วนที่5คือโปรตีนป้องกันค่ะนะคะโปรตีนป้องกันคือโปรตีนที่มีหน้าที่ในการป้องกันหรือกำจัดสิ่งแปลกปลอมที่เข้าสู่เซลล์ของเรานะคะเช่นแบคทีเรียนะคะซึ่งจะอยู่ในรูปของแอนติบอดีนะคะซึ่งเวลาที่เราไปตรวจเนี่ยนะคะสิ่งหนึ่งเลยนะคะเวลาเจาะเลือดปุ๊บเนี่ยเจอแอนติบอดีนะคะแอนติบอดีอันนี้นะคะจะช่วยในการต่อต้านเชื้อโรคค่ะนะคะหรืออยู่ในรูปของเซลล์เม็ดเลือดขาวนั่นเองนะคะจะเข้าสู่ร่างกายเรานะคะจะมีการต่อมันจะอยู่ในร่างกายเราแล้วก็ช่วยในการต่อต้านเชื้อโรคได้ดีด้วยนะคะเรื่องที่6ค่ะนะคะโปรตีนนะคะยังเป็นส่วนหนึ่งในการที่เรียกว่าช่วยในเรื่องของดูแลระดับของฮอร์โมนเราด้วยนะคะเพราะฉะนั้นส่วนที่6เนี่ยคือโปรตีนฮอร์โมนค่ะเพื่อนๆนะคะเขาจะทำหน้าที่แตกต่างกันไปตามชนิดของฮอร์โมนด้วยนะคะเช่นควบคุมการเจริญเติบโตของร่างกายเรานะคะควบคุมการเผาผลาญของคาร์โบไฮเดรตด้วยนะคะอาทิเช่นนะคะตัวที่เราเนี่ยมักจะ คุ้นเคยกันดีมากเลยนะคะคือเรื่องของ growth hormone ค่ะแล้วก็อินซูลินนะคะแล้วก็ตัวอีกตัวหนึ่งเลยนะคะก็คือกลูคากอนซึ่งสามารถสร้างได้ที่ตับอ่อนนะคะ ส่วนที่7นะคะชนิดของโปรตีนที่เป็นพิษนะคะอันนี้คือเป็นโปรตีนที่เป็นตัวพิษนะคะเป็นโปรตีนที่เป็นพิษต่อร่างกายเช่นนะคะ พิษงูนะคะพิษคอตีบนะคะพิษอหิวาตกโรคกลุ่มนี้เขาเรียกว่าเป็นกลุ่มของโปรตีนที่เป็นพิษนะคะเพราะฉะนั้นผู้ที่ได้รับนะคะ พิษพวกนี้เนี่ยก่อนที่จะได้รับพิษหรืออะไรเงี้ยร่างกายจะมีการเขาเรียกว่าฉีดเพื่อป้องกันนะคะคือเป็นพิษที่ตายแล้วฉีดเข้าสู่ร่างกายเขาเรียกว่าเป็นโปรตีนชนิดหนึ่งนะคะที่ทำให้ร่างกายเราเนี่ยนะคะสามารถนะคะ สร้างแอนติบอดีมาต่อต้านพวกนี้ได้นะคะแล้วเพื่อนๆรู้หรือเปล่าว่านะคะโปรตีนเนี่ยมีส่วนสำคัญยังไงนะคะโปรตีนเนี่ยนะคะมีความสำคัญในระดับที่ว่าโปรตีนเป็นส่วนประกอบที่สำคัญของร่างกายถึง 75% เลยทีเดียวนะคะถ้าเมื่อกี้เพื่อนๆฟังอยู่นะคะจะเห็นเลยว่านะคะทั้ง7รายทั้ง7ตัวนะคะคือประกอบด้วยโปรตีนเป็นหลักจริงๆนะคะเพราะฉะนั้นนะคะการที่เราได้รับโปรตีนเพียงพอนะคะจะทำให้ระบบของร่างกายเราเนี่ยดีขึ้นอย่างมากมายเลยทีเดียวนะคะทีนี้เราต้องรู้ก่อนว่านะคะปริมาณของ โปรตีนนะคะที่ร่างกายของแต่ละวัยเนี่ยมีความเหมาะสมหรือว่ามีความต้องการเนี่ยมีมากน้อยเพียงใดนะคะในทารกนะคะเราต้องการ2กรัมค่ะต่อวันนะ นะคะ อย่างน้อย 2 กรัมนะคะต่อวันนะคะ ในเด็กเล็ก2 กรัมต่อน้ำหนักตัวนะ แล้วก็นะคะในเด็กเล็กนะคะอยู่ที่ 1.5 กรัมนะคะ ต่อน้ำหนักตัว 1 กิโลกรัมนะ เด็กโต 1.2 นะคะ ผู้ใหญ่ 1 กรัมนะคะ แต่ว่าในหญิงตั้งครรภ์จะต้องเป็น 1.2 ขึ้นไปนะคะ และในผู้ที่ออกกำลังกายนะคะ หรือมีการใช้กล้ามเนื้ออย่างมากมายเลย หรือว่าเป็นผู้ที่ เป็นผู้ป่วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ต้องเพิ่มโปรตีนเป็นอย่างน้อยนะคะ 1.5 กรัมต่อน้ำหนักตัว 1 กิโลกรัมนะคะ อันนี้คือปริมาณโปรตีนที่เราควรจะได้รับนะคะ คราวนี้เรามาดูแหล่งของโปรตีนจากพืชค่ะ ในส่วนของโปรตีนจากสกัดจากเนื้อสัตว์หรือสกัดจากสัตว์เนี่ยนะคะ วันนี้จะยังไม่พูดถึงนะคะ วันนี้เรามาดูก่อนว่าแล้วแหล่งของโปรตีนจากพืชล่ะนะคะ เราจะได้จากอะไรบ้างนะคะ ในส่วนของธรรมชาติของโปรตีนเองเนี่ยนะคะ โปรตีนนะคะมันจะมาอยู่ในรูปของผักนะคะ แล้วก็เมล็ดพืชต่างๆนะคะ เช่นในบรอกโคลีนะคะ ก็จะมีใน100 กรัมก็จะมีโปรตีนอยู่ 2.8 นะคะ ในควีนัวมีอยู่ 4 กรัมค่ะนะคะ แล้วก็ในอาร์ติโชกมีอยู่ 1.3 มีอยู่ 3.3 นะคะ แล้วก็ในผักโขมในอะโวคาโดแล้วก็ผักเคลนะคะ ก็ลองเลือกทานกันดูนะคะว่าเราเนี่ยสามารถทานได้ไหมนะคะ ถ้าเรามองคร่าวๆนะคะ 6 ตัวนี้นะคะ ในชีวิตประจำวันเนี่ยเราแทบจะไม่ได้กินเลยจริงไหมเพื่อนๆนะคะ อย่างมากที่สุดนะคะอะโวคาโดก็ลูกหนึ่งนะคะ มากที่สุดแค่นั้นจริงๆนะคะ แล้วนะคะเราก็มาดูว่าแล้วโปรตีนจากแหล่งอื่นล่ะที่เราเนี่ยถ้าเราไม่ได้กินกลุ่มนั้นนะคะ เราสามารถกินกลุ่มอื่นได้ไหมนะคะ มันยังมีอีกนะคะ top นะคะ เรียกว่า top เขาเรียกว่า top 15 16 ตัวเลยนะคะ ที่มีโปรตีนค่อนข้างสูงเลยเนี่ยนะคะ ก็จะอยู่ในกลุ่มของพวกเมล็ดพืชค่ะนะคะ ก็คือจะเป็นถั่ว lentil นะคะ เป็นถั่วทั่วไปนะคะ เป็น chia seed เป็น edamame นะคะคือถั่วแระญี่ปุ่นเนาะแล้วก็มี green pea มีควีนัวนะคะ มีอัลมอนด์มีไข่ แล้วก็ peanut butter นะคะ แล้วก็กลุ่มของโยเกิร์ตแล้วก็ชีสที่บางคนชอบด้วยนะคะ แต่นะคะนอกเหนือจากนี้นะคะ เรานะคะไม่ใช่แค่ว่าเราเนี่ยได้โปรตีนค่ะ ในเวลาที่เราไปทานอาหารทานผลิตภัณฑ์ที่มาจากธรรมชาตินะคะ นอกจากโปรตีนแล้วเนี่ยเราจะได้ไขมันมาด้วยค่ะเพื่อนๆ อันนั้นคือสิ่งที่เราเนี่ยไม่ต้องการจริงไหมนะคะ เวลาที่เราลดไขมันนะคะ การที่เราทานโปรตีนน่ะเราไม่อยากได้ไขมันมาด้วยค่ะเพื่อนๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะเราต้องหาสิ่งที่ดีสำหรับการ lean ไขมันออกนะคะ โดยที่เราเนี่ยก็มองหาสิ่งที่ดีกว่าเนาะในเรื่องของการเลือกสารโปรตีนเข้าสู่ร่างกายเรานะคะ เพราะฉะนั้นนะคะโปรตีนสกัดจากพืชเนี่ยถือว่าเป็นทางเลือกนวัตกรรมด้านสารอาหารทางหนึ่งเลยทีเดียวนะคะ อันนึงนะคะที่ Legacy นะคะเล็งเห็นตรงนี้นะคะ เราก็เลย เขาเรียกว่าสร้างนวัตกรรมอันนึงขึ้นมาเรียกว่าตัว Multi Plant Protein นะคะ by Infinite นะคะ ตัวนี้ต้องบอกว่าเราใช้เวลานานมากนะคะ กว่าเราจะ launch ออกมาหรือว่าเราปล่อยเขาเรียกว่าอะไรนะ ออกสินค้าออกมานะคะเราใช้เวลานานมากๆเลยถ้าเพื่อนๆจำได้เนี่ยเรามีโปรตีนมาเยอะมากเลยแต่ว่า plant protein เนี่ยเราเพิ่งมาเกิดขึ้นนะคะ นะคะเพราะฉะนั้นเนาะโปรตีนสายพันธุ์ใหม่นะคะซึ่งเป็นโปรตีนที่ได้จากพืชเนี่ยก็นับว่าเป็นทางเลือกหนึ่งสำหรับคนรักสุขภาพแบบพวกเราเลยนะคะวันนี้นะคะเราเนี่ยได้คัดเลือกนะคะโปรตีนจากพืชที่มีคุณค่าทางสารอาหารเนี่ยนะคะมารวมอยู่ในซองนี้แล้วนะคะคราวนี้ในซองนี้เนี่ยนะคะมันไม่ได้มีแค่ โปรตีนนะคะถ้าเราพูดถึงเนี่ยเราอาจจะคิดว่าเอ้ยมันมีโปรตีนจาก3แหล่งแหละโปรตีนจาก4แหล่งแหละนะคะแต่เพื่อนๆรู้ไหมว่าโปรตีนที่ดีอะค่ะนอกจากความอร่อยแล้วเนี่ยมันจะต้องมีคุณภาพด้วยนะคะเพราะฉะนั้นในการที่เราเลือกเนี่ยนะคะเราเลือกว่าโปรตีนนี้นะคะมีไขมันน้อยนะคะไขมันต่ำไหมมีปริมาณไขมันที่ เป็นศูนย์หรือเปล่าเนาะแคลอรี่สูงไหมนะคะหรือมีส่วนผสมของน้ำตาลหรือเปล่าเนาะแล้วก็ให้โปรตีนเนี่ยครบถ้วนตามปริมาณต่อซองที่เขาอะ declare จริงๆหรือเปล่าเนาะ นะคะในส่วนของ Multi Plant Protein ของ Infinite เนี่ยนะคะก็ผสมผสานไปด้วยโปรตีนพืชนะคะจาก3แหล่งนะคะ3ชนิดเลยนะคะแหล่งแรกนะคะก็คือโปรตีนจากถั่วเหลืองค่ะนะคะเป็นพืชที่มีกรดอะมิโนที่ใกล้เคียงกับเนื้อสัตว์มากๆเลยนะคะและก็มี แล้วก็อีกเป็นโปรตีนที่ไม่มีไขมันแล้วก็ไม่มีคอเลสเตอรอลด้วยนะคะที่สำคัญนะคะถั่วเหลืองที่เราใช้เนาะเป็น non GMO ค่ะอันนี้คือสิ่งที่เราเนี่ยจะต้องดูให้ดีนะคะว่าจะต้องไม่มี GMO ด้วยนะคะส่วนที่2คือถั่วลันเตานะคะจะมีกรดอะมิโนที่จำเป็นต่อร่างกายเนี่ยช่วยซ่อมแซมกล้ามเนื้อค่ะนะคะแล้วก็ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอเนาะแล้วก็เสริมสร้างในเรื่องของการเจริญเติบโตของกล้ามเนื้อได้ดีด้วยนะคะอันนี้คือโปรตีนจากถั่วเหลืองนะคะแล้วก็ถั่วลันเตานะคะส่วนที่3คือโปรตีนจากข้าวสาลีนะคะส่วนนี้เนี่ยจะมีกรดอะมิโนที่จำเป็นเนาะที่เป็นโครงสร้างหลักของโปรตีนในกล้ามเนื้อเมื่อกี้เราเรียนไปแล้วเนาะคือโปรตีนโครงสร้างถูกไหมอันนี้คือโปรตีนที่ไปช่วยสร้างกล้ามเนื้อเพราะฉะนั้นคนที่ทานโปรตีนในกลุ่มนี้เนี่ยไม่ต้องห่วงเลยนะคะว่ากล้ามเนื้อจะไม่ขึ้นนะคะกล้ามเนื้อจะไม่สวยเนาะพร้อมทั้งนะคะตัวนี้จะมีส่วนช่วยลดความเสื่อมสลายของกล้ามเนื้อได้ดีด้วยนะแล้วก็ช่วยในการทำให้สมองเนี่ยทำงานได้ดีขึ้นด้วยนะคะ เนาะคราวนี้เมื่อกี้เราพูดถึงว่าแล้วเราเลือกสารวัตถุดิบยังไงนะคะเราเลือกจากแหล่งที่ดีที่สุดในโลกค่ะนะคะจากทุกมุมโลกเลยนะคะโปรตีนนะคะ soy protein หรือโปรตีนถั่วเหลืองเนี่ยเราเรียกว่าเราใช้ isolate soy protein นะจากสหรัฐอเมริกาค่ะนะคะเราไม่ใช่แบบว่าเอ้ยเอาโปรตีนจากที่ไหนก็ได้นะคะเราใช้แหล่งที่ดีที่สุดของโลกเลยนะคะคือมาจากอเมริกาเนาะและเราใช้นะคะสารสกัดนะคะถั่วลันเตานะคะจาก ฝรั่งเศสนะคะของนูทาลิสเนาะแล้วก็นูทาลิสอีกตัวหนึ่งนะคะคือตัว wheat นะคะคือตัวข้าวสาลีโปรตีนจากข้าวสาลีนั่นเองนะคะอันนี้คือ2ประเทศแล้วนะคะส่วนที่3นะคะเป็นส่วนที่สาวๆเนี่ยจะชอบมากๆเลยนะคะเพราะนอกจาก3ตัวที่เราจะได้แล้วเนี่ยนะคะเรายังได้อีกตัวหนึ่งค่ะที่สำคัญคือตัว rice ceramide ค่ะตัว rice ceramide เนี่ยนะคะเป็นตัวที่นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นค่ะช่วยเรื่องอะไรช่วยเรื่องผิวค่ะนะคะเพราะฉะนั้นการทานโปรตีนนะคะไม่เหี่ยวไม่โทรมเพราะอะไรนะคะผิวดีเพราะอะไรเพราะได้ rice ceramide จากทางประเทศญี่ปุ่นด้วยนะคะ และส่วนสำคัญนะคะของการที่เราเนี่ยทานโปรตีนแล้วเนี่ยเราไม่ได้มีแค่เฉพาะโปรตีนค่ะเพื่อนๆนะคะเราจะต้องได้สารอาหารบางอย่างนะคะที่มันเสริมสร้างเรื่องของเซลล์เม็ดเลือดขาวนะคะทำให้เซลล์เม็ดเลือดขาวเราแข็งแรงนะคะและไปสร้างแอนติบอดีนะคะเพื่อต่อสู้กับพวกเชื้อโรคได้ดีด้วยนะคะเพราะฉะนั้นนะคะในตัว Multi Plant Protein ของ Infinite เนี่ยนะคะเรามีการเติมสารตัวหนึ่งนะคะหรือว่าเป็นตัวเรียกว่าเวลมูนซึ่งมีอยู่ในไหนคะมีอยู่ในนูทริโปรของพวกเรานั่นเองนะคะนำเข้าจากประเทศอะไรคะไอร์แลนด์นะคะนะคะ และที่สำคัญนะคะถั่วลันเตานะคะแล้วก็ wheat protein ถึงข้าวสาลีเนี่ยผลิตจากผู้ผลิตที่มีโรงงานเนี่ยผลิตยาวนานถึง87ปีค่ะหรือโรงงานโลเก้นั่นเองนะคะซึ่งเป็นบริษัทที่เชี่ยวชาญเรื่องยาแล้วก็อาหารเสริมนะคะรวมถึงเครื่องสำอางด้วยนะคะเพราะฉะนั้นนะคะเรามั่นใจได้เลยนะคะเพราะว่าสินค้าของเขาวัตถุดิบของเขานะคะส่งออกมาแล้วทั่วโลก30ประเทศเลยทีเดียวนะคะเรามาเสริมสร้างนะคะภูมิคุ้มกันด้วยการที่เราเนี่ยนะคะใส่ในเรื่องของเวลมูนเข้าไปนะคะแล้วก็มี rice ceramide เห็นไหมเมื่อกี้ที่บอกว่ามันมี rice ceramide เนาะที่ช่วยคงความอ่อนเยาว์ของผิวหนังนะคะด้วยเนาะและเมื่อกี้ที่สำคัญที่พี่กีบอกไว้เนาะก็คือเรื่องของการที่เราเนี่ยจะไม่มีการเพิ่มไขมันในร่างกายเรานะคะเพราะฉะนั้นนะคะโปรตีนที่เราได้รับอะค่ะจะ 0% fat ค่ะนะคะและในโปรตีนเราจะไม่มีการเติมน้ำตาลลงไปเด็ดขาดเนาะและที่สำคัญคือนะคะเราไม่มีนะคะส่วนที่เรียกว่า dairy product หรือส่วนผสมของนมโดยเด็ดขาดนะคะและที่สำคัญคือเราใช้สารแทนความหวานคือสตีเวียหรือหญ้าหวานนั่นเองนะคะ ดังนั้นนะคะวันที่เราทานเนี่ยเราจะได้ประโยชน์ครบมากเลยนะคะแล้วก็ตอบโจทย์ในเรื่องของคนที่รักษาสุขภาพนะคะ
อืมแล้วเดี๋ยวเอาไก่นู้นมาไอใส่อันนึง
เพียง ฉีกนะคะ เช็คนะคะแล้วก็ดื่มเท่านั้นเองนะคะเราก็จะสามารถได้สารอาหารครบถ้วนแบบที่เมื่อกี้เราบอกเลยนะคะแต่จุดต่างของตัวนูทริโปรนะคะกับมัลติแพลนเนี่ยเพื่อนๆทราบหรือเปล่าว่านูทริโปรเราเนี่ยมักจะนิยมทานกันเนี่ยด้วย2วิธีเนาะก็คือ shake กับน้ำธรรมดานะคะหรือ shake กับน้ำเย็นนะคะแต่นะคะตัวมัลติแพลนโปรตีนเนี่ยนะคะสามารถดื่มแบบอุ่นๆได้ด้วยนะคะเพื่อนๆก็คือเราจะใช้น้ำผสมนะคะกับน้ำเนี่ยนะคะอุ่นๆอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ60องศานะคะเอานิ้วจุ่มลงไปได้อะไรประมาณนี้เนาะก็ แนะนำว่าแบบนี้นะคะสามารถแนะนำให้ผู้ใหญ่ทานได้ค่ะนะคะ เช้านะคะให้ผู้ใหญ่ดื่มแบบอุ่นๆนะคะ หรือตัวเราเองชอบอุ่นๆตอนเช้านะท้องเรายังว่างๆอยู่นะคะ ดื่มแบบอุ่นๆตอนเช้านะคะกลางวันร้อนอากาศร้อนนะคะ เช็คน้ำเย็นไปเลยนะคะ มื้อเย็นอยากได้แบบชิลๆแล้วนะคะ อยากได้แบบธรรมดาแล้ว แล้วก็เช็คน้ำธรรมดาก็ได้นะคะ วันหนึ่งเราก็จะได้โปรตีนทั้งหมดเท่าไหร่คะทั้งหมด 60 กรัมละนะคะอันนี้เป็นเคล็ดลับง่ายๆในการที่เราเนี่ยจะใช้ชีวิตแบบที่เราได้โปรตีนครบเลยนะคะใน
โอ้โหมันเอาไปหมดเลยมันยักไว้ให้ป้าสักห้าอันนะ
เนาะ โอเคนะคะ ในส่วนของโปรตีนนะคะที่สกัดจากพืชเนี่ยนะคะ เป็นทางเลือกของใครบ้างคะ เป็นโปรตีนทางเลือกของใครบ้าง ไม่มีใครนะคะที่เฉพาะเจาะจงเลยนะคะสำหรับโปรตีนทางเลือกนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะสายวีแกนหรือว่าสายมังสวิรัตินะคะ ก็สามารถทานได้นะคะ สามารถสร้างกล้ามเนื้อได้สำหรับคนที่ออกกำลังกายนะคะ หรือว่าสวยๆนะคะ ก็อยากจะมี body ที่ lean นิดนึงนะคะ ก็สามารถทานตัวนี้ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเจ๊จ๋าเองเห็นไหมก็สามารถทานได้นะคะ มีออสก็ทานได้เนาะคุณย่าคุณยายนะคะ คุณอาคุณป้าทานได้หมดเลยนะคะ และก็เสริมสร้างในเรื่องของตัวภูมิคุ้มกันได้ดีด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่นหรือว่าสาย health นะคะ หรือว่า health นี่หมายถึง healthy นะสาย healthy นะคะ หรือว่าสายที่แบบว่าเฮ้ยเต้นไป TikTok ไปนะคะ สายคุณแม่บ้านเนาะหรือว่า เขาเรียกอะไรนะ สายที่เรียกแบบว่าคนทำงานได้หมดเลยนะคะนะคะ เพราะฉะนั้นเรามาดูนิดนึงนะคะว่าแล้วเมื่อกี้ที่พี่กีพูดไปทั้งหมดเนี่ยนะคะ มันคือ1ซองเนี่ยมันประกอบด้วยคุณค่าทางโภชนาการอะไรบ้างเนาะ ใน1ซองของเรานะคะ ก็จะประกอบไปด้วยนะคะ แหล่งโปรตีนที่ได้จากพืชเนี่ยทั้งหมด 10 กรัมต่อซองเลยนะคะ ได้เต็มๆนะ ไม่ผ่านคือผ่านการย่อยปุ๊บเนี่ยคือได้ไปเลย 10 กรัมนะคะ ต่อซองเนาะเราทานวันละมื้อละ2ซองนะคะ หรือว่ามื้อละ2ซองครึ่งนะคะ ก็สามารถทำได้นะคะ ก็จะได้โปรตีนประมาณ 25-30 กรัมเนาะเราก็จะยังดูดซึมได้นะคะ ในส่วนของโปรตีนเองนะคะ ส่วนที่2นะคะ ไขมัน 0% นะอันนี้ไขมัน 0% นะคะ มีกรดอะมิโนที่จำเป็นค่ะ ต่อร่างกายครบทั้ง 10 ชนิดอันนี้คือคีย์หลักนะ เพราะว่าโดยปกติอะค่ะ ถ้าเราทานผักนะคะ ทานอาหารที่เป็นพวกควินัวนะคะ หรือว่าอัลมอนด์หรืออะไรก็แล้วแต่นี่นะคะ มันจะมีกรดอะมิโนที่จำเป็นต่อร่างกาย แต่ว่าปริมาณมันไม่ครบ 10 ชนิดค่ะเพื่อนๆนะคะ ยังไงโปรตีนจากพืชเนี่ยนะคะ มันยังต้องทานเสริมแน่นอนเนาะ เพราะว่าจากพืชหรือว่าจากอะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันยังไงก็ไม่ครบและร่างกายเนี่ยยังคงต้องการทั้งครบทั้ง 70 ชนิดแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้คือทางเลือกทางหนึ่งเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะให้พลังงาน 70 กิโลแคลอรี่ต่อซองค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราทานไปอะค่ะ 2 ซองต่อมื้อ 140 แคลอรี่ ชิลมากนะคะ ใช้แป๊บเดียวก็หมดแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ พลังงานเพียงเท่านี้สามารถเอาไปใช้ในการออกกำลังกายเบาๆได้สบายมากเลยนะคะ ที่สำคัญนะคะ ตัวนี้นะคะ อย่างเมื่อกี้บอกเลยนะคะ ก็คือว่าตัวนี้มีสัญลักษณ์ของเวลมูน นะคะเพราะฉะนั้นในผู้ที่นะคะมีปริมาณของเม็ดเลือดขาวต่ำนะคะในผู้ป่วยนะคะในผู้สูงอายุหรือว่าทุกๆคนเลยที่เมื่อกี้เราพูดถึงนะก็สามารถทานได้และเสริมสร้างในเรื่องของภูมิคุ้มกันได้ดีมากๆเลยนะคะและนะคะเมื่อกี้อีกตัวหนึ่งคือเรื่องของไรซ์เซรามายเห็นไหมนะคะเรามีพูดถึงไรซ์เซรามายด้วยนะคะช่วยเรื่องผิวเนาะแล้วก็ปราศจากน้ำตาลนะคะไร้สารให้ไร้สารใช้สารพวกสารทดแทนความหวานนะคะก็คือกลุ่มของสตีเวียหรือหญ้าหวานนั่นเองนะคะจุดสำคัญเลยนะคะสำหรับผู้ที่แพ้นมวัว เห็นไหมผู้ที่แพ้นมวัวแพ้นมทุกชนิดเลยนะคะที่ร่างกายไม่สามารถย่อยน้ำนมได้นะคะหรือว่าตัวหนึ่งก็คือ ตัวแลคโตสเนาะกินที่ไรท้องเสียทุกทีนะคะเพราะฉะนั้นนะคะตัวนี้เนี่ยจะตอบโจทย์มากสำหรับคนที่แพ้แลคโตสนะคะเพราะว่าเขาปราศจากตัวแลคโตสเลยนะคะ อันนี้นะคะข้อมูลทั้งหมดวันนี้เนาะมันเป็นเพียงส่วนหนึ่งเนาะที่พี่กีเนี่ยรวบรวมมานะคะอาจจะมีศัพท์ที่มันไม่ได้ยากมากนะคะเพราะว่าพยายามจะพูดให้ได้น้อยที่สุดเนาะในเรื่องของศัพท์เทคนิคอะค่ะแต่หลักๆเลยนะก็อยากให้พวกเรานะคะเข้าไปศึกษานะคะข้อมูลเพิ่มเติมนะคะใน Product Master Class นะคะที่นะคะพี่ตีสุวิชัยเนี่ยสอนไว้ดีมากๆนะคะใช้เวลาประมาณ30นาทีเองนะคะพี่กีฟังหลายรอบมากนะแล้วก็แบบว่ามีความรู้สึกว่าถ้าใครได้ฟังเนี่ยจะรู้สึกเลยว่าแบบ เราไม่ต้องกินโปรตีนจากแหล่งอื่นเลยนะคะเรากินโปรตีนจากพืชแบบนี้นะคะเราก็จะได้โปรตีนครบเลยนะคะก็ยังไงฝากศึกษาเพิ่มเติมเชิงลึกได้ในลิงก์ที่ส่งให้ตอนนี้นะคะเป็นภาษาที่เข้าใจง่ายเนาะถ้าไปฟังพี่ตีนะคะเราอาจจะต้องศึกษาในขั้นระดับเขาเรียกว่าปริญญาโทนิดนึงนะคะอันนี้ต้องทำให้เราเนี่ยเข้าใจนิดนึงนะคะ เนาะความมั่งคั่งนะคะที่แท้จริงนะคะคือการมีสุขภาพดีค่ะเพื่อนๆนะคะไม่ใช่การมั่งมีแบบที่มีเงินทองนะคะอันนี้คือสิ่งที่พี่กีเนี่ยอยากจะฝากไว้นะคะเมื่อกี้นะคะตอนเริ่มที่เราเนี่ยจะพูดในเรื่องของความรู้นะคะของสินค้าในกลุ่มของ Multi Plant Protein นะคะนะคะเรามีคำถามนะคะว่านะคะเดี๋ยวใครตอบมาก่อนเดี๋ยวฝากสตาฟแคปหน้าจอไว้เลยนะคะโอเคไหม นะคะเมื่อกี้นะคะเรามีการเน้นย้ำตัวหนึ่งนะคะสำหรับ การที่เขาเรียกว่า Multi Plant Protein เนี่ยมีความแตกต่างนะคะจากตัว Multi Plant ตัวอื่นทั่วๆไปนะคะพี่กีพูดบ่อยมากตัวนี้นะคะซึ่งช่วยเรื่องผิว นะคะช่วยเรื่องผิวทำให้ผิวดีนะคะตัวนั้นนะคะเรียกว่าอะไรนะคะเดี๋ยวเรานะคะตอบถูกนะคะพี่กีจะส่งของรางวัลไปให้นะคะโอเคนะคะวันนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้ค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ